ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเรานะคะจะมาให้ความรู้ผู้ปกครองนะคะ เกี่ยวกับการควบคุมอารมณ์ของตนเองค่ะ เดี๋ยวรอแชร์หน้าจอสักครู่หนึ่งนะคะ ค่ะ การควบคุมอารมณ์ของตนเองในเด็กปฐมวัยค่ะ การควบคุมอารมณ์ของตัวเองนะคะ ความหมายคือ ความฉลาดทางอารมณ์หรือ EQ คือความสามารถในการรับรู้ของตนเอง ในการรับรู้ของตนเองนะคะ ในการระบุประเมินและควบคุมอารมณ์ของตนเอง ผู้อื่น หรือของกลุ่มค่ะ ความสามารถด้านการควบคุมจะช่วยให้ดำเนินชีวิตเป็นไปในทางสร้างสรรค์อย่างมีความสุขค่ะ ซึ่งเดิมแล้วเชื่อกันว่าความฉลาดทางสติปัญญาคือปัจจัยหลักค่ะ อารมณ์คืออะไร นักจิตวิทยาพอล แอคแมนนะคะ ได้บอกว่ามี 6 อารมณ์พื้นฐาน คือความสุข เศร้า รังเกียจ ความกลัว ความแปลกใจ และความโกรธค่ะ วิธีการฝึกควบคุมอารมณ์ตัวเองนะคะ 1 ตระหนักรู้อารมณ์โกรธที่เกิดขึ้นของร่างกายจะมีการเปลี่ยนแปลงไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหัวใจเต้นเร็วมากขึ้น รู้สึกร้อนๆบริเวณใบหน้าและหายใจสั้นลงค่ะ 2 ยอมรับความโกรธที่เกิดขึ้น ช่วยให้อารมณ์โกรธลดลงค่ะ 3 หายใจเข้าออกลึกๆ 4 รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น อย่าหวั่นไหวกับความคิดเห็นค่ะ 5 นะคะ ใช้ I message บอกกับผู้สนทนาว่าคุณคิดอย่างไร รู้สึกอย่างไรค่ะ 6 นะคะ ดำเนินการสนทนาไปเรื่อยๆค่ะ 7 หากรู้สึกควบคุมอารมณ์ไม่ได้นะคะ ให้ออกมาจากสถานการณ์นั้นก่อนค่ะ เพื่อไม่ให้สถานการณ์นั้นนะคะ แย่ไปกว่าเดิมค่ะ 8 ปรับเปลี่ยนความคิดแบบใดก็ได้ที่ทำให้โกรธลดลงค่ะ 9 นะคะ หลีกเลี่ยงการนินทา เพราะจะนำไปสู่ความเข้าใจผิด และเกิดความขัดแย้งมากยิ่งขึ้นได้ค่ะ ข้อดีของการควบคุมอารมณ์นะคะ 1 ค่ะ ปรับปรุงการรับรู้ของตนเองและการตัดสินใจ 2 ปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงาน 3 ปกป้องและหลีกเลี่ยงความเครียดค่ะ 4 ปรับปรุงความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล 5 ส่งเสริมการพัฒนาตนเอง 6 จัดเตรียมขีดความสามารถสำหรับการมีอิทธิพลและความเป็นผู้นำค่ะ 7 นะคะ ส่งเสริมความเป็นอยู่ทางจิตวิทยา 8 ลดความวิตกกังวลและช่วยให้เอาชนะภาวะซึมเศร้าค่ะ 6 ช่วยให้บรรลุเป้าหมายได้ง่ายขึ้น และ 10 นะคะ ช่วยให้นอนหลับดีขึ้นค่ะ อารมณ์โกรธนะคะที่ส่งผลกระทบต่อตนเองหรือบุคคลที่มีอารมณ์โกรธนะคะ จะมีปฏิกิริยาทางสรีรวิทยาค่ะ ที่ควบคุมด้วยสารสื่อประสาทและฮอร์โมนค่ะ ซึ่งเป็นการเตรียมตัวที่จะต่อสู้หรือเดินหนีหากเกิดขึ้นบ่อยๆนะคะ เป็นระยะเวลานานจะกลายเป็นอันตรายต่อสุขภาพ เนื่องจากมีผลโดยตรง และอาจทำร้ายตนเองและผู้อื่นโดยตั้งใจและไม่ตั้งใจค่ะ ความโกรธนะคะที่ทำลายอาจมีผลต่อสุขภาพจิต และเมื่อบุคคลตอบสนองต่อเหตุการณ์ด้วยอารมณ์โกรธบ่อยๆ จะกลายเป็นการตอบสนองปฏิกิริยาของบุคคลนั้น และไม่สามารถควบคุมได้ค่ะ อาจต้องกินยาระงับอารมณ์ ความรู้สึกนึกคิด ผลของความโกรธนะคะทำให้บุคคลไม่สบายใจว่างเปล่าซึมเศร้า หรือแม้กระทั่งรู้สึกผิดค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับสำหรับเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ เกี่ยวกับการควบคุมอารมณ์ตนเองของเด็กปฐมวัยนะคะ ทั้งข้อดีและข้อเสียกันเลย ต่อมานะคะเราจะไป ดูนะคะกิจกรรมก็คือเป็นการให้ทายอารมณ์ความรู้สึกนะคะ เดี๋ยวไปดูพี่กอยกันเลยค่ะ
ต่อมานะคะ เราก็จะมาถามความรู้สึกตามรูปภาพกันค่ะ อันนี้เป็นความรู้สึกยังไงคะ
เศร้า
อ๋อมันก็เป็นความอันนี้จะเป็นความรู้สึกเศร้า นะคะ อันนี้
หัวเราะร่าเริงยิ้ม
ใช่อันนี้เราจะเป็นความรู้สึกร่าเริง ส่วนอันนี้จะเป็นความรู้สึก
โกรธ
ถ้าเราโกรธมามากๆเราต้องทำยังไงคะ
ต้องเก็บอารมณ์
ใช่ หรือเราก็จะนับเลขในใจช้าๆ เพื่อที่ว่า จะให้อารมณ์ของเราโกรธเป็นอารมณ์ปกติค่ะ
ใช่